คลิปนี้ผมพามารับชม Isuzu Mu-X ครับ คันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่น 3.0 The Onyx นะครับ เป็นตัว Navi ปี 2019 นะฮะ กับราคาแค่ 769,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 13,000 นะครับ คันนี้ใครซื้อกับผมนะครับ ผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ด้วย 2 ปีเต็มนะใช้งานต่อได้ยาวๆครับ ภายในสวยๆแบบนี้กว้างๆนะครับ ได้มาเป็นเบาะหนังสภาพสวยเลยนะฮะ เป็นเบาะหนังสีดำ bucket seat นะครับ แล้วก็นี่ฮะด้านหลังนะครับคันนี้เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ ที่สภาพใหม่กริบเลย รับประกันให้ว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใครอยากรู้รายละเอียด option detail ภายนอกเพิ่มเติมนะครับ แนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง ท็อป SUV คัดเกรด A นะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับท็อปธอร์ออโต้ครับ วันนี้มานำเสนอรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ รุ่น Isuzu Mu-X 3.0 The Onyx นะครับ คันนี้เป็นตัว Navi ปี 2019 นะฮะ กับเลขไมล์ 140,000 โลนะครับกับราคาเสนอขายแค่ 769,000 บาท ถือว่าคุ้มนะ ได้เป็นตัว 3.0 ด้วยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับ จะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 13,000 นะครับ ตลอดอายุสัญญาในกรณีที่ไม่ได้ใช้เงินออกรถนั่นเองนะครับ ออกรถได้นะครับ ทุกจังหวัดเลยนะฮะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะครับ ใครอยากเข้ามาชมรถคันนี้ตัวจริงนะครับ มาทดลองขับได้นะครับ ที่บริษัทธอร์ออโต้สาขาที่2นะครับ ผมท็อปธอร์ออโต้นะ ยินดีให้บริการเลยนะครับ ติดต่อมาได้ที่ contact ด้านล่างมุมขวานะฮะ ที่เบอร์ 0888994496 หรือจะ add ไลน์ ID มาสอบถามก็ได้นะครับ TOP PRP 92 นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมรายละเอียด detail ภายในภายนอกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตะเข็บเม็ดอาร์คโครงสร้างกันนะครับ คันนี้รับประกันให้นะฮะว่ารถของเราเป็นรถคุณภาพเกรด A นะครับ รับประกันให้ว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ไปตรวจสอบกันได้เลยฮะคันนี้นะครับ ป้ายทะเบียน 9 กท 8716 นะฮะ แนะนำว่าให้แคปไว้นะครับ แล้วก็ทักติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับชมนี้นะครับก็ค่อนข้างนิยมเลยคุณผู้ชมนะเป็นตัว Mu-X ปี 2019 นะครับ 3.0 The Onyx Navi นะครับ ไฟหน้าเขาจะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะ ติดตั้งไฟตัดหมอกมาแล้วคู่หน้านะครับ คันนี้เป็นสีเทาครับชมดูแลรักษาง่ายด้วยสีนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีร่องรอยนะครับ เวลามีคราบฝุ่นต่างๆนะครับ สวยจริงๆนะคันนี้ผมต้องยอมรับเลยนะครับนะต้องบอกพี่ๆแบบนี้นะฮะกระจังหน้านะครับโครเมียมตัดเส้นมาสวยแบบนี้โลโก้ Isuzu อยู่สภาพเดิมนะครับคันนี้เป็นรถโครงสร้างเดิมนะฮะ ฝาหน้านะครับเหลี่ยมสันฝากระโปรงหน้านะครับก็ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มแต่อย่างใดผิวพรรณ body นะครับสวยเงางามนะฮะ ซุ้มโป่งล้อนะครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับนี่ฮะได้มาเป็นล้อแม็กนะครับปัดเงา two-tone เดิมแท้จากโรงงาน Isuzu นะฮะรัดมาด้วยยาง Bridgestone นะครับขอบยางลึกๆแบบนี้เลยได้เป็นยางใหม่ด้วยนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ฮะโช้คอัพนะครับก็ของเดิมแท้จากโรงงานนะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับคันนี้ไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนนะครับกระจกด้านข้างนะฮะปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็เหลี่ยมสันด้านข้างนะครับสวยเงางามนะฮะนี่ผมอยากให้พี่ๆเข้ามารับชมตัวจริงมากๆเลยนะครับรถคันนี้บอดี้สวยจริงๆนะครับ ภาษีพรบนะครับธอร์ออโต้ของเรารับผิดชอบให้นะครับดูแลให้ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆต่อให้ฟรีนะครับดูแลให้ครบจบนะครับ กระจกนะฮะ part เดิมของ Isuzu เลยนะครับแล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันคันนี้ด้านบนยังมี roll bar ให้ด้วยนะฮะมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry นะฮะนี่ครับสวยเดิมนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มมากนะฮะ 3.0 ด้วยนะคุณผู้ชมได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะฮะไฟท้ายนะครับได้มาเป็นโคมไฟหลอดฮาโลเจนแบบนี้โคมไฟสวยๆสวยๆนะครับไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยคราบเหลืองเกาะติดแต่อย่างใดนะครับ โลโก้ Isuzu นะครับอยู่สภาพเดิมแบบนี้นะฮะนี่ฮะโอ้โหด้านท้ายนะครับสวยงามนะกระจกเดิมแท้โรงงานนะครับไล่ฝ้ามันชัดแบบนี้มาพร้อมเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin พร้อมไฟเบรกตรงกลางนะครับตัวที่3นะฮะมีที่ปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะครับคันนี้กล้องหลังกล้องถอยก็ติดตั้งมาครบเลยนะครับนี่ฮะสะดวกสบายในการถอยจอดเข้าซองในสถานที่ต่างๆนะครับอันนี้ฝาท้ายนะครับเปิดปิดแบบ manual นะพี่ๆดูนะครับอันนี้เป็น7ที่นั่งนะเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์นะครับที่การใช้งานง่ายใครที่อยากขนของก็สามารถพับเบาะตอนที่2ตอนที่3เก็บของได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเป็นครอบครัวใหญ่นะครับก็สามารถยกเบาะขึ้นมานั่งได้เลยนะครับไม่ว่าพี่ๆจะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆหรือว่าขับขี่กลับต่างจังหวัดช่วงสงกรานต์นี้นะครับก็ตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับไปได้หลายคนประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะฮะ อันนี้นะครับน็อตฝาท้ายไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะหัวน็อตสวยจริงนะครับไม่มีรอยประแจนะครับรางน้ำนะครับยังเห็นสปอตเป็นอาร์คเรียงสวยแบบนี้อยู่เลยครับนี่ฮะโอ้โหรายละเอียดด้านหลังนะครับนี่มีที่เก็บของให้ด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็เบาะสามารถดึงขึ้นมาได้นะครับมีที่วางแก้วให้2จุดนะครับ โอ้สะดวกสบายนะเปิดท้ายแบบเวลาไปเที่ยวนะตามทะเลภูเขาต่างๆนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับรถครอบครัวในยุคสมัยนี้เลยนะครับและราคาโคตรคุ้มเลยนะครับ 769,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ 13,000 ใครอยาก ผ่อนน้อยลงนะครับสามารถดาวน์เข้ามาได้นะฮะไม่ว่ากันนะพี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับตะเข็บเมนอาร์คคันนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับ Isuzu Mu-X 3.0 The Onyx นะตัว Navi ปี 2019 คันนี้นะครับ อ่ะนี่ครับ สปอตเป็นอาร์นะครับเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้เลยนะครับไม่มีชนฝั่งขวามือมาแน่นอนนะครับ นะของเราเป็นรถเกรด A นะครับที่ธอร์ออโต้นะฮะคัดเข้ามานะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก่อนนำเข้ามาเนี่ยของเรามีตรวจรถให้รอบหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนเปิดรถมีช่างจากภายนอกนะครับเขามาตรวจรถให้นะฮะมาตรฐานเยอรมันนะครับหัวน็อตเสาบีนะครับไม่มีร่องรอยขันไขขยับนะฮะนี่สติ๊กเกอร์บอกความดันลมยางนะครับอยู่สภาพเดิมไม่มีรอยแกะแงะนะครับ สวยจริงอันนี้นะฮะโอ้โห 769,000 นะครับได้คันนี้ไปขับเลยนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งรุ่นยอดฮิตนะครับถือว่าช่วงล่างดีด้วยสำหรับตัว Mu-X นะครับเวลาเรานั่งไม่ครบนะฮะแบบนั่งไปแบบ2คนอะไรเงี้ยนะช่วงล่างก็ยังนิ่มอยู่นะครับนี่ครับ ตะเข็บแม่น้ำนะครับเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้นะฮะโอ้โห ผมจริงนะฮะ ใครอยากได้นะครับรีบติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปนะครับเซลล์ของเรามีกว่า20ท่านนะครับขายบนพื้นที่ออนไลน์ทั้งหมดเลยนะครับแนะนำว่าใครอยากได้นะให้ติดต่อเข้ามาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจองผมไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนนะครับหากพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีบริการรถสไลด์ส่งให้พี่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็ไม่ต้องยุ่งยากนะในการวิ่งเซ็นเอกสารแล้วก็เวลารับรถนะครับรอผลอนุมัติอย่างเดียวนะครับ รอรับรถได้เลยนะครับแล้วก็เล่มเนี่ยไม่มีชำรุดสูญหายนะครับรถของเราเนี่ยตรวจสอบได้ทุกคันนะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนนะฮะ นี่ครับตะเข็บแม่น้ำฝั่งนี้นะครับก็สวยงามเช่นกันนะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะฮะไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าชนฝั่งซ้ายมือมาแน่นอนนะครับ อ่ะดูหัวน็อตฝั่งนี้นะครับก็ไม่มีร่องรอยขันไขขยับนะน็อตเสาบีนะครับนี่ฮะอยู่สภาพเดิมใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับภายในเนี่ยผมชอบมากโคตรกว้างเลยคุณผู้ชมนะฮะพี่เวียสังเกตนะครับรถครอบครัว7ที่นั่งนะฮะโฉมนี้นะครับกว้างมากนะไปได้หลายคนนะครับ อ่ะ บานสุดท้ายนะครับนี่ครับ ขออภัยนะครับสปอร์ตไม่นางนะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะปกตินะตัวในวีเขาจะขายอยู่ประมาณ 800,000 ต้นนะครับคันนี้ 769,000 บาทครับถือว่าราคาดีมากนะรถทุกคันที่บริษัทธอร์ออโต้เลือกซื้อเข้ามานะครับมีแต่ราคาดีๆทั้งนั้นนะครับเราขายเนี่ยราคากลางๆนะครับตามท้องตลาดเลยราคาไม่สูงเลยนะรถที่เราขายและพี่ๆจะได้รถคุณภาพเกรด A ไปใช้งานนะครับและที่สำคัญนะครับใครซื้อกับผมนะครับผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ใช้งานด้วย2ปีเต็มนะฮะเหมือนพี่ๆได้วารันตีศูนย์เพิ่มอีก2ปีเลยอะนะมูลค่า 20,000 กว่าบาทนะครับผมแถมให้เลยฟรีๆนะฮะที่อื่นไม่รู้กี่ปีนะแต่ผมแถมให้2ปีเลยนะชมนะครับมาดูกันได้นะฮะอ่ะ ดูโครงสร้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับอันดับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันนะฮะภายในเนี่ยผมต้องนำเสนอเลยนะครับเพราะว่าได้เบาะสภาพใหม่จริงนะฮะคุณผู้ชมนะฮะสปาพร้อมขายมาให้เรียบร้อยได้มาเป็นเบาะหนัง bucket seat แบบนี้ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับแผงควบคุมตัวกระจกนะครับฝั่งคนขับเนี่ยก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับมีระบบ central lock ให้ตัวล็อกกระจกมีให้นะครับด้านข้างนะครับสามารถวางแก้วได้ด้วยนะฮะแล้วก็สภาพภายในนะครับใหม่กริบแบบนี้เลยนะครับทำความสะอาดสปาให้ใหม่ทั้งหมดอบโอโซนให้นะครับนะพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อม cruise control ครับผู้ชมนะตรงพวงมาลัยสามารถสั่งการได้นะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องห่วงนะฮะ ตรงนี้มี shortcut ให้เล่นนะครับ auto start stop ตัวนี้ก็จะประหยัดพลังงานสุดๆเลยนะครับแล้วก็กระจกข้างปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับ มี traction control ด้านข้างให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้พี่ๆดูนะครับนี่เหยียบขึ้นมาเหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดปุ่ม push start ซ้ายมือได้เลยนะครับ3.0 The Onyx นะครับตัว Navigator นะฮะ นี่ครับชม คันนี้นะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตนะครับแล้วก็มาพร้อมเลขไมล์ 145,589 กิโลเมตรอันนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมเอาทะเบียนไปเช็คที่ตามศูนย์ได้นะครับรถของเราตรวจสอบได้ทุกคันยินดีให้ตรวจสอบเลยนะครับ มาที่จอนะครับจอเนี่ยเป็นจอระบบเครื่องเสียงนะครับ touch screen นะฮะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อทุกอย่างได้นะครับแล้วก็สามารถฟังเพลงฟังวิทยุได้เลยนะครับนี่ฮะเชื่อมต่อ iPod อะไรต่างๆได้หมดเลยนะคุณผู้ชมอ่ะผมลดเสียงนิดนึง โอเคนะฮะ อ่ะ มาที่แอร์นะครับแอร์เนี่ยของเราเป็นระบบออโต้นะครับแล้วก็มีสามารถมีปุ่มวงกลมตรงนี้นะครับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิแอร์นะครับแล้วก็สามารถปรับลดความแรงของแอร์เพิ่มความแรงของแอร์ได้ตรงนี้เลยนะครับ เกียร์นะครับเกียร์ของเราเป็นเกียร์ออโต้นะชมนะหัวเกียร์ใหม่ๆแบบนี้นะครับสภาพภายในสวยกริบเลยนะครับมาพร้อมรูเสียบ power outlet 1 จุดนะครับแล้วก็รูเสียบชาร์จ USB อีก 1 จุดนะครับ คันนี้นะครับเบรกมืออยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับได้มาเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีกล้องให้ด้วยนะมีกล้องหน้าให้ติดตั้งในคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆไม่ต้องเอาไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะครับด้านบนนะครับมีที่ใส่แว่นให้ด้วยนะฮะแล้วก็เปิดไฟใช้งานได้ปกติเลยนะครับคันนี้นะครับแอร์แบ็กมีให้รอบคันนะครับแล้วก็นี่ครับมีกระจกให้ด้วย นะฮะมีให้ทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับพี่ๆดูสภาพคอนโซลภายในดิ น้องๆมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะพี่นะครับนี่ฮะตัวสภาพเบาะนะครับฝั่งคนนั่งนะก็นั่งสบายนะครับเป็นเบาะหนัง bucket seat นะครับเวลาเราใช้เวลารถนานๆนะครับก็ไม่เมื่อยนั่นเองนะครับ ภายในกว้างจริงนะครับเหมาะมากนะครับใครที่มีครอบครัวใหญ่นะครับคันนี้ไปได้หลายคนนะครับ 6-7 คนเลยนะครับมาที่ห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับ ห้องโดยสารนะครับเบาะหนังตอนที่2นะครับสามารถพับเก็บได้นะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์สภาพเบาะใหม่ๆตึงๆไม่มีช้ำนะครับสปาปรับสภาพมาให้พร้อมขายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ภายใน legroom นะฮะกว้างๆแบบนี้ครับชมนะนั่งนานๆก็ไม่เมื่อยนะครับมาพร้อมนะครับรูเสียบปลั๊กครับชม เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับมีให้ครบเลยนะฮะนี่แล้วก็รูเสียบชาร์จ USB อีก2ตัวตรงนี้นะครับ กระเป๋าจิงโจ้มี2ใบคู่หน้าครับด้านบนนะฮะนี่ฮะโอ้โหมีจอกลางให้ด้วยนะชมนะครับ จอกลางนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับสามารถดูการ์ตูนดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับนี่นะเชื่อมต่อบลูทูธ YouTube ได้เลยนะครับ โอเคมีแอร์มาให้นะครับตรงนี้สามารถปรับระดับความแรงของแอร์ได้ด้านบนเลยนะครับความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับแล้วก็เบาะตอนที่3อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับตอนนี้ผมพับเก็บไว้ให้อยู่นะครับให้ดูว่าข้างในเนี่ยกว้างจริง นะครับ 769,000 บาทครับคันนี้นะครับถ้าพี่สนใจนะครับรีบติดต่อผมเข้ามานะครับท็อปธอร์ออโต้นะครับที่เบอร์ 0888994496 ครับหรือจะ add ไลน์ ID ก็ได้นะฮะ TOPPRP92 นะครับผมท็อปธอร์ออโต้ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับไม่ว่าพี่ๆจะทำอาชีพอะไรนะครับพนักงานบริษัทพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าข้าราชการนะครับค้าขายเจ้าของกิจการนะครับขอเงินเดือนเป็น2เท่าของค่างวดรถคันนี้นะครับก็ซื้อได้ทุกคนนะชมขอแค่ไม่ติดเครดิตบูโรเท่านั้นนะครับเอกสารต่างๆนะครับส่งมาให้ผมดูก่อนได้นะฮะยินดีให้คำปรึกษาเลยถ้าเกิดว่าใครไม่ชัวร์นะฮะไม่แน่ใจนะครับ อันดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะฮะห้องเครื่องคันนี้กันว่าเป็นยังไงนะครับเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงได้นะครับที่บริษัทธอร์ออโต้นะครับอยู่สาขาที่2นะแยกมินบุรีนะครับก็ ใครที่มาไม่ถูกนะครับสามารถ add ไลน์ผมมาสอบถามก่อนได้เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะครับทำความสะอาดปรับสภาพพร้อมขายมาให้ครบจบนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ Isuzu DDI นะครับคันนี้ได้เป็น 3.0 ดีเซลนะฮะก็สามารถเติมน้ำมันได้แล้วก็ที่สำคัญประหยัดสุดๆนะครับเครื่องยนต์นะครับเรามีช่างตรวจเช็คให้นะครอบคลุมทั้งหมดนะครับมีในสัญญาซื้อขายนะครับเป็นช่างจากหน่วยงานภายนอกนะครับมาตรฐานเยอรมันตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบไฟแบตเตอรี่ทุกอย่างครบนะฮะระบบเบรก ABS นะครับกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA มีให้ครบครันนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีประวัติศูนย์นะครับเข้าเช็คศูนย์ต่างๆตามระยะแน่นอนพี่ๆดูคานหน้ากันหน่อยนะครับคานหน้านะฮะรูกลมสวยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีชนไม่หรือว่าจิ้มหน้ามาแน่นอนนะครับน็อตทุกตัวนะครับไม่มีการขันไขขยับนะฮะนี่ครับชมนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวช่างเขาเช็คให้ระบบของเหลวทุกอย่างนะครับมีช่างเขาเปลี่ยนให้ก่อนปล่อยรถทั้งหมดเปลี่ยนใหม่ให้เลยพี่ๆสบายใจได้นะครับว่าพี่ๆเนี่ยจะได้รถที่มีคุณภาพเกรด A ออกไปใช้งานกันยาวๆ10 ปี 15 ปีแน่นอนนะครับ แล้วก็ยังแถมประกันเครื่องเกียร์มาให้ด้วยนะครับ2 ปีเต็มนะฮะนี่ครับหัวน็อตนะครับฝาหน้านะครับก็ไม่มีร่องรอยประแจขันไขขยับนะฮะมี ตัวรูระบายอากาศนะครับคมสวยลอนขึ้นรูปฝากระโปรงชัดเจนแบบนี้ครับ นี่นะฮะสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบพร้อมฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพาเช็ครอบคันแล้วนะฮะก็ใครสนใจนะรีบติดต่อมาที่ contact ด้านล่างมุมขวาก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปนะครับอยู่ไม่นานแน่นอนเพราะว่าเครื่องยนต์ 3.0 เนี่ยมีแค่ 2 คันเท่านั้นนะครับคันนี้ 3.0 The Onyx ปี 2019 นะครับก็ฝากไว้ด้วยฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ 13,000 ตลอดอายุสัญญานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับชมสวัสดีครับ